สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนครับผมตอนแอดกะขิมาให้แนวทาง เลขวิ่งเงินล้านเนาะครับสมๆเลขวิ่งเงินล้านเนาะครับเนาะ วันวันที่สิบเจ็ดมกราคมกะ เข้าซีเนาะครับสมๆก็เข้าซี งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็เข้าหนึ่งแต่ให้ล่างไปขึ้นบนเนาะครับสมๆเนาะเลขวิ่งเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็ไปพิจารณาเบิ่งสิมักบนหรือมักล่างเนาะครับสมๆเนาะ ตอนนี้แอดก็มาอยู่ที่วังจอกหลอกมัด ตามแนวทางของปูวังจอกหลอกงวดที่แล้วปูว่าเก่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็รอปูปูไปอำเภอไชยวานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปูไปไชยวานไปสั่งของเนาะครับท่านผู้ชม มามุ่งหลังคานี่แหละครับพี่น้องของปูนี่ จะมาเบิ่งไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แอดก็อยู่สถานที่ อยู่วังจอกหลอก ของปูฤาษีวังจอกหลอกเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ ห้วย เอาละได้นี่ เลขวิ่งเงินล้านนี่ นี่ถ้าพี่น้องหลักฐานของเก่า เอฟ ซี ก็เบิ่งย้อนหลังได้ได้อพี่น้องได้อเบิ่งย้อนหลังได้ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราหันก็เข้าซีได้อพี่น้องได้อเข้าซี งวดนี้บัด ให้ล่างหนึ่ง หนึ่งกับห้าให้เน้นที่หนึ่ง ไปขึ้นบนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือเลขวิ่งเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเงินล้านเราก็มาตามกันต่อครับผม อันนี้คือหลักฐานของเก่าแอดก็สิเขียนให้ไหมเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเงินล้านถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ แอดก็สิเขียน วันที่สิบหก วันที่สิบหก สอง ห้า หก หกเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่ง เลขวิ่งเงินล้าน พี่น้องเฮาสิเอา สิมักบนหรือมักล่าง ก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อแต่เพิ่นให้มานี่ก็คือ ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ล่างอย่างเดียวแต่ว่าไปขึ้นบนก็ถือว่าผิดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอามาตามต่อ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ให้มาแล้ว งวดที่แล้วเพิ่นให้เน้นที่หนึ่ง ที่แล้วเพิ่นก็ให้เน้นหนึ่ง งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว เลขวิ่งเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง ได้เลขดีเลขเด็ดมาจากไสก็อย่า หามาใส่เด้อพี่น้องเด้อหามาใส่ ได้สามเด้อพี่น้องเด้อได้สาม ได้เลขดีเลขเด็ดมาจากไสก็หามาใส่ สามกับสองครับผม สามกับสอง ให้มาแล้วสามกับสองเด้อพี่น้องเด้อ สามกับสองพี่น้องเฮาได้เลขดีเลขเด็ดมาจากใส่ก็หามาใส่ หามาใส่ได้สามกับสอง คันพี่น้องมัก เอาคู่มาใส่ขีดก็เอาหกมาใส่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเอาหกมาใส่ เอาแปดมาใส่เนาะครับเนาะเอาเลขคู่มาใส่เนาะพี่น้องเด้อ หกมาใส่แปดมาใส่สี่มาใส่ก็แล้วแต่พิจารณาเบิ่ง ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วให้เน้นที่หนึ่ง วันนี้ เน้นที่สอง เน้นสองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้เน้นสองนะครับเด้อ พิจารณาเบิ่ง สามกับสอง สามกับสองเน้นที่สอง ถ้าพี่น้องมัก ถ้าพี่น้องมักเลขคู่ก็เอาแปดมาใส่มันก็สิเป็นคู่ขีกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หัวหกมาใส่นี่เป็น สามแปดหกสามก็ได้ ได้เลขดีเลขเด็ดหามาใส่เลยพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นนี่ ส่วนสองนี่ก็ เอาหาเอาหามาใส่ก็ได้เอาหามาใส่ ถ้ามักเลขคู่ก็เอาแปดใส่เป็นสองแปด ถ้ามักเลขคีกก็เอาหามาใส่ เอาหามาใส่เอาเจ็ดมาใส่เนาะครับท่านผู้ชมแต่แอดก็สิบ่จับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องเฮามัก ได้เลขดีเลขเด็ดมาจากไสก็หามาใส่ของเพิ่นได้ครับผมนี่ ถ้าจะวิ่ง ให้เน้นที่สองนะครับท่านผู้ชมเน้นที่สองเด้อ สามกับสองเน้นที่สอง ถ้าส่วนตัวแอดจับใส่นี่ถ้ามักเลขขีกนี่ก็เอาหาแล้วครับ สามห้าสามหกสามแปดแล้วนี่ ถ้าสอง ถ้าสองมากก็เป็น ถ้าสองมากก็เป็นสองหก สองหกสองเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาหวดวันที่ วันที่สิบวันที่สิบหกกุมภา สองห้าหกห้า มาถามความคิดเห็นของพ่อแต้มเซียนไชยวานพ่อแต้มสามกับสองนี่เอาตัวใดมาใส่ บอก เอฟ ซี เนี่ย
หกเจ็ดแปด
ราคาได้ปลดนี่
หกเจ็ดแปด
ของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มเอาหกเจ็ดแปดมาใส่เลขวิ่งนี่เห็นบ่ หกเจ็ดแปด เนาะฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อแต้มว่าเอาหกเจ็ดแปดมาใส่ สามกับสอง
ที่ว่ากัน มันไปเคยไปยังไงไปล่างไปบน
ฮะ
ไปล่างไปบน
งวดมื้อนึงหันอันงวดมื้อนึงมันนั่นขึ้นแต่ว่าไหล่างนี่มันขึ้นบนนั่นน่ะ นี่นะ มันขึ้นบนแต่ว่างวดก่อนนั้นมันก็เข้าสี่เจ็ดมันก็มันก็สี่เจ็ดก็เข้าสี่ตรงๆเด้
ไปบนเอา
ก็เข้าสี่
แปดเก้าศูนย์ให้
ฮะ
แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์มาหนึ่งตัวบน
โอ้บนบ่
วันนี้มาหนึ่งกับห้าวะ
วันนี้โอ้ยเบิ่งจังใดเดี๋ยวนี้สามกับสอง
ไอ้สามกับสองมันสิมากันอยู่บ่
บ่ได้บ่มานำกันเด้ บ่ได้ว่าให้ซื้อสองสามเด้
แต่ว่าได้ซื้อสองสาม
เออสองกับสามนี่บ่มานำกันเด้ สองกับสามบ่มานำกัน
ถ้าบ่มานำกัน เอาก้ากับเจ็ดไปจับใส่ จบ
เก้ากับเจ็ด
บ่ซื้อเสียใจ
เก้ากับเจ็ดคือว่าจั่งซั่น อันของพ่อแต้มเอาหยังก็ใส่
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
ชนกันที่เก้าบ่
ก็ส้นกันที่เก้าแต่ก็สิบ่ลงเด้อให้พี่น้องฟังเอาฟังจากปากพ่อแต้มเอา ก็สิบ่ได้ลง
เมื่อนึงมันก็ได้ศูนย์หนึ่งสองอันนี้
เอาพ่อแต้มเอาพ่อแต้มเอาตัวใดมาใส่ก็
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์เอาแปดเก้าศูนย์มาใส่สามกับสองเด้อพี่น้องเด้อ
เลขผิดหนึ่งแปดเก้าศูนย์เขียนเลขลงไว้ไม่ต้องจับคู่
บ่ต้องจับคู่เขียนไว้บ่
เออเขียนให้เขาเจ้า
เขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่
เออ
ให้จับใส่เอาบ่
แปดเก้าศูนย์มาหนึ่งตัวบนน่ะ
อืมเอาอันนี้เป็นรางดิ
ฮะ
อันนี้เป็นรางดิ
เป็นล่างเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นราง รางเอาตัวใดมาใส่
หกกับเจ็ดใส่
สรุป
หกกับเจ็ด
หวยลาวออก
มันมาล่าง
อันอันนี้เป็นราง เอาเลขติดรางของพ่อแต้มเอาไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ หกกับเจ็ดหกกับเจ็ดเลขติดรางของพ่อแต้มเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแต้ม เอามาให้แล้ว
เน้นเจ็ด
โอ้เน้นเจ็ดพร้อมบ่
เออ
โอ้พ่อแต้มให้เน้นให้เน้นเจ็ดเอาคันเน้นเจ็ดกับสาม กับเจ็ดสามมันกับเจ็ดสามสามเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสองตัวนี้
ก็เท่านั้นละ
โอ้ย
อืม
สิไปหายังไก่แม่นบ่
แม่น
อืม
เอาปิดใต้ร่มไม้นี่เนี่ยเอาหา
อืม เอาให้เน้นที่เจ็ดโอ้ยบ่ต้องไปหาไก่เด้อพี่น้องเขามาเบิ่งส่องเพชรพารวยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ต้องขี่รถขี่ล่าบ่ต้องเมารถเมาล่าไปหาเด้อพี่น้องเด้อ
หาไก่
พ่อแต้มจัดให้แล้ว
เอาถ้าเขาเจ้าอยากไปไกลนี่
อืม เอาอยากไปไกลก็เสียเงินเสียค่ำอากาศบ่ดีก็เป็นคัดเป็นเป็นไข้เป็นหนาวอีกก็ ยากอีกพี่น้องเอ้ยเมารถเมาล่าไปอีก นี่มาเบิ่งส่องเพชรพารวยนี่พี่น้องเฮาเอ้ย อืมอยากโชคดีอยากมีโชคมีลาภอยากปลดหนี้ปลดสิน เอา ตามนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม